ม
ภูภูเขาอย่างสูง
โอ้โห ภูเขาอย่างสูงเลย อันนั้นภูเขาอะไรอ่ะ
ภูลังกา
อ๋อภูลังกาใช่ไหม
ภูภูเขา แล้วก็ นี่
ทำนาคา
ภูภูเขากับกับย่าดุนด้วย
อืม อ๋อทำทำนาคาอยู่แล้วเนอะ
ใช่
อยู่ตรงภูลังกาเหรอ
ใช่
อ๋อ ถ้ำนาคีก็ภูลังกาแต่คนละฝั่ง
น้ำนาคีก็อยู่ฝั่งบ้านแพง
มันมันต่าง
แต่คนอยู่คนละฝั่งแต่ว่าภูลังกาเหมือนกันใช่ปะ
ใช่
มี
คนละฝั่ง
มีมีภูเขา
อ๋อ ครับ
โรงเรียนภูภูเขา กับภูเขา
ภูเขานะไม่ใช่ภูเรา
ภูภูเขา
ภูเรา ภูเรามีไหม
ไม่ไม่ไม่มี
อ๋อ ภูเขาเหรอ
ไอ้ภูภูเขา
แล้วภูเรา
ภูภูเขาตะ อ่า ภูภูเขาไม่ไม่มี
ดูเหงื่อนะ
อยาก อยาก อยาก
น้องจะไปไหนเนี่ย
แต่ต่อไปดู ดูดูยิง
อุ๊ย นี่ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว อีกฝั่งหนึ่งของ ของที่เราเล่นน้ำเมื่อกี้นี้ น้องจำได้ไหมครับ นี่ไงที่เรามองมาแล้วเราเห็นหลังคาส้มๆก็คือตัวนี้
ต่อไปมันมันต่องมแล้ว
อืม เจอได้ยังลูก เรือนรัก ริมบึง ใช่ไหม
ไม่ก็ ยังรักมามาต่อมีมีบ้าน
อะไรนะ ชื่อว่าอะไร เรือนริมบึง เรือน รักริมบึงอะไรประมาณนี้แหละ
ไอ้ตด หอมตด
โอ้ มาถึงที่พักแล้วนะ พี่หอมชอบอันนี้ชอบที่พัก อยู่ที่พักนี่ ก็เสริมให้เด็กๆด้วยนะ คือห้องเด็ก
อ้าวผมนึกว่าตรงนี้มันล็อกนี้
ไป
การลง
ไหนคะ โอ้ พี่หอมบอกว่าห้องน้ำสวยมากเลย
สวยจริงนะ
หอมล้างตัวอีกรอบหนึ่งได้ไหมนะลูกนะ สระผมเลยค่ะ
ขอคิดดู
น้องไปล้างตัวอีกรอบหนึ่งครับ อันอันนี้อันนี้
หลังนี้หลังนู้น
หลังนู้นครับปิติ
หลังนู้นนะลูก อันนี้หลังหลังของคุณตายาย
<laughs> มาดูสิโอ
เออตามสบายนะลูกนะตามสบายขาดเหลืออะไรก็มดดูแลเชื่อใหม่
้ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
นี่
เล่นน้ำอีกไหมเนี่ย
น่าน่าจะเล่นอีก เรือนรักบึง
พอพอขอบอก
พาเด็กเล่นน้ำก่อนก็ได้ค่อยมา
นี่ไง พี่เอก ยังไม่เล่นน้ำพี่เอกบอกว่าจะมาเล่นน้ำที่ท่านี้ เพื่อน
มันใสอยู่ตรงนี้นะ
พี่โอเคเจอน้ำแดง
ไม่ชอบน้ำแดง
คนเยอะ
คนเยอะมากค่ะ
หมกม่วงหั่นอีทกินได้เด้อ
อ๋อนี่แหละ
อันนี้สองต้นนี้แก้วขมิ้น
อ๋อค่ะ
อันนี้ ต้นนี้ไอ้อะไรนะม่วงแก้ว
อืม
มันเป็นรอบตามนะ
โอ
แขกมาก็เก็บเก็บ
้ โอ้สีมันสวยสวยเนาะ สีมันอองต้องอยากออกเหลืองเหลือง
ออกเลยเลย
ที่เพิ่นเล่น
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่นนะมันใส มันน่าเล่น
ค่ะ หาดส่วนตัว
ก่อนทำเป็นอันนั้นอยู่ทีนี้เพิ่งสร้างไอ้ก่อนนะไม่ต้องไปไหนข้างหลังเต็
อืม
มเลย บัวแดง
ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่หน้ามัน ไม่ใช่ฤดูมัน นี่ค่ำขนาดนี้เขาก็ยังมา ยังข้ามอยู่
เราก็แบบ
นี่ไง นี่ไงตรงนู้น น่ะ น่ะ ที่เขาข้ามไปนี่นี่
เกาะไปเกาะไหม
ก็ไปค่ะ
ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
มามาขึ้นเรือตรงนี้แหละ
โอเค โอ้
เห็นไหมพี่
อะไรนะ เราก็จะนั่งชิลรับลมตรงนี้ วันนี้น่ะโชคดีที่ พี เอ็ม น้อย แล้วก็ไม่ร้อน
เต็มเลยเหรอไม่
นี่
ไหนลุงพิษว้าวอะไรดูสิลูก เออดูตรงนี้สะอาดนะลูก
พระอาทิตย์แต่ว่าเห็นไม่เห็นพระอาทิตย์ ถ้าไปยืนตรงนั้นแล้วพระอาทิตย์ตกพอดีนะตรงนู้นจะสวยมาก
ต้องมีเลย
เราไม่ไป
นู่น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  มาแล้วมาแล้ว Google มาแล้วนู่นเจ้าของบ้านเขามาแล้ว
ไง
นี่ไงขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว Google กากา
ชายแก
มีแต่ร้านชาย
ดีนะ ดูดีนะ
ตอนนี้ย่าอยู่นะคะ อ๋อไม่ลงไปลึกนะคะ
เอาน้ำนี่ก็ได้ค่ะ โอเค
มาค่ะมานั่งด้วยกัน ครับ
โอ้ยขอกินน้ำเอาค่ะ
พี่ที่ ทะเลน้องบอกว่า ทะเล นี่ออกมาตลาดนะคะมาหาซื้อ อะไรไปกิน ไปทำกินได้เนื้อมา เอาไปย่าง ไส้หมู ตอนนี้ก็แผนก ย่างเรา ก็ทำรออยู่ที่พัก เกาะไฟ มื้อเย็นของเรา
มัน ปุ้งปุ้งก็มามาจากไก่
อืม อืม
แม่มัน
อืม
แม่มันมึงมึงมึงงอกไก่
อืม แมวไม่ออกไข่เหรอ
เหรอ
แมวออกลูกเป็นตัว
แม่มันดักงงูเป็นเป็นดวงเหรอ
ครับ
บ้าบ้ามัน ดูตัวใหญ่เมียเมียแม่มัน ทูมันตาตาดูเง็ก
ครับ ครับ
มา ได้ได้ดีมากให้แม่มันตาได้ไง
อืม
ให้แม่มาอยู่อยู่กับหมาดู
อือฮึ เหรอ
งูมัน ตาตาตาอยู่กับโบมันโบโบมันตาตาดี
อืม
แม่ก็ ตัวตัวใหญ่ก็ก็ได้ดีเหมือนกัน
อืม
ก็ แม่ก็ แม่ว้ายแม่แม่กับมันมันมันนอนมีมีคน
ไหน
อยู่อยู่นี่ไงมันมันนอนมีมีคน
อ๋อ
เงย
ครับผม
ว้าย ใจใจกระโดด ฟังไปด้วย
ค่ะ
อ๋อทำไมเธอไม่เอาไม่เอาไอ้หายไปไหน ไอแพดมาด้วย
น้องไอน้อง ไอแพด น้องชาร์จอยู่
ดูไป ดูดูของมีมีอีกก็ได้บอก
ครับ คอพี่สิลูก
ทำไมมันมาแตก
ไม่ใช่แตกมันเป็นลายของมันลูก
ทำไมเป็นไร
ครับ
มันมันมันตะเด็ก โอ้ยมันมันมันตะเด็ก
หอมไปแปรงฟันไปลูกไป
แม่กันมันจะยังยังไม่
อยู่นู่นเนาะ เพิ่นย่างต่อย่างเสร็จก่อน ย่างอีกสองชิ้น แล้วค่อยจะขึ้นมา
นี่แม่แม่
วางแผนไว้ดีเพราะว่าเขาจะไม่เอาเตาขึ้นมาไง
เนี่ย
อะไรลูก
เนี่ยยังยังไงที่ที่น่ารัก
ปิปิติเขานอนไม่ได้ปิดไฟได้
เหมือนผมไม่ได้นอนเลย
บรรยากาศ อันนั้น มีหลังหนึ่งยังไม่ได้นอน มี อีกกลุ่มหนึ่งยังนั่งกินอยู่ตรงนู้นเป็นเพื่อนกลุ่มนี้
นอนไม่ปิดไฟ เป็นพระป่า
ยังเหลือ
เหลือเหลือ เหลือกลุ่มหนึ่ง
นะ
เหลือผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง เขาก็นั่งคุยกัน